ตอนที่แปด แต้อ๋องแห่งกรุงธนบุรี ตำนานของชาวจีนอพยพในเมืองไทยนั้นถูกเล่าขานกันมายาวนานกว่าสองร้อยปี จนกลายเป็นส่วนหนึ่งบนหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้าแผ่นดินพระองค์แรกและพระองค์เดียวแห่งกรุงธนบุรี ชาติกำเนิดของพระองค์มาจากสามัญชนเชื้อสายไทยจีน มีพระนามเดิมว่าสิน เป็นลูกของนายไหห่องชาวจีนผู้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งรกรากบนแผ่นดินอยุธยา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เติบโตมาบนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เปรียบเสมือนตัวแทนของผู้ที่มีสายเลือดชาวจีน ไหลเวียนอยู่ในร่างแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณความเป็นไทย ด้วยสติปัญญาเฉลียวฉลาดและมีความสามารถด้านการปกครองเป็นพิเศษได้ทำความดีความชอบต่อแผ่นดินอยู่เนืองๆจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองตาก ครั้นเมื่อพม่าบุกเข้ารุกรานกรุงศรีอยุธยา พระยาตากเล็งการได้ว่ากรุงศรีอยุธยาจะต้องเสียแก่พม่า จึงนำทหารไทยจีนราวสองร้อยคน ตีฝ่าวงล้อมพม่าไปตั้งมั่นอยู่ที่จันทบุรี กรุงศรีอยุธยาถูกเผาจนราบ เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่หลวงของนครแห่งนี้ และเป็นความเจ็บปวดในดวงใจของประชาชนชาวสยามหรือแม้แต่ชาวจีนบนแผ่นดินสยาม ช่วงเวลาที่พระยาตากตั้งค่ายอยู่ที่จันทบุรี มีชาวจีนจำนวนมากเข้ามาร่วมในกองทัพ อีกทั้งพ่อค้าสำเภา และชาวบ้านเชื้อสายจีนในแถบเมืองชายฝั่งตะวันออกก็ร่วมสมทบด้านการเงินเพื่อให้พระยาตากรวบรวมพลและอาวุธ กองทัพอันเข้มแข็งของพระยาตากบุกเข้าทวงแผ่นดินคืนและมีชัยชนะเหนือทหารพม่าที่ค่ายโพสามต้น สยามหลุดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของพม่าในที่สุด สายน้ำเจ้าพระยาไหลล่องจากเหนือลงสู่ใต้ จากมหาราชวังอโยธยาที่เหลือเพียงซากแห่งความทรงจำ ไปสู่พระราชวังแห่งกรุงธนบุรี พระยาตากได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ และทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี ที่ประเทศจีนในสมัยของพระเจ้าเฉียนหลง เรียกคณะทูตของพระเจ้าตากสินมหาราชว่าเจิ้งเจ้าหรือแต้อ๋อง เนื่องจากพระองค์ทรงถือกำเนิดจากตระกูลแต้ มีเชื้อสายจีนแต้จิ๋ว แม้ทุกวันนี้พระราชวังเดิมของแต้อ๋องแห่งกรุงธนบุรี จะแฝงตัวอยู่อย่างเงียบเหงา ริมฝั่งเจ้าพระยา แต่คนไทยทุกคนไม่มีใครลืมว่าพระองค์ทรงเป็นวีรบุรุษของประวัติศาสตร์ไทย ทั้งยังทรงเป็นบรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายจีน ทุกครั้งที่ชาวไทยระลึกถึงพระองค์ ก็อาจหมายถึงการระลึกถึงมิตรภาพและความผูกพันอันยาวนาน ระหว่างสองเชื้อชาติด้วยเช่นกัน